สวัสดีครับ กลับมาพบกับขวัญชัยอีกแล้วนะครับ ขวัญชัยอยู่ที่ Isuzu Kingyont สาขาพิมายโคราชบ้านเราเหมือนเดิมนะครับอ่ะวันนี้วันสบายๆเนาะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของเซลล์ทิปกันหน่อยกันละกันนะครับ เซลล์ทิปตอนนี้ก็เพิ่งมีประเด็นกันนะครับ ก็แถวแถวโคราชนี่แหละแล้วก็เกิดขึ้นอีกหลายที่นะครับในเรื่องของเซลล์ทิปเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของเซลล์ทิปกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจจองรถนะครับ แล้ว กำลังลังเลว่าเฮ้ยเซลล์ที่เราจะจองรถด้วยเนี่ยเขาเป็นเซลล์ตัวจริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าเขาจะมีเรื่องของการหลอกลวงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ขวัญชัยจะเผยข้อสังเกต 3 ข้อนะครับ เพื่อที่จะเป็นเกราะป้องกันตัวเรานะครับ กับมิจฉาชีพลักษณะนี้นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูข้อ 1 กันเลยนะครับ ข้อสังเกตแรกนะขวัญชัยอยากจะให้สังเกตเรื่องของการมีตัวตนนะครับ การมีตัวตนของเซลล์ท่านนั้นๆนะครับ ถ้าในกรณีที่ ถ้าขึ้นมาที่โชว์รูมอย่างนั้นนะมันไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่ายังไงก็ขึ้นมาที่โชว์รูมอยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเขาทำงานอยู่ที่นี่หน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าในกรณีที่ ติดต่อกันผ่านไลน์ผ่านโทรศัพท์ดู YouTube หรือแม้แต่เพจ Facebook นะครับ กรณีแบบนี้เนี่ยจะเป็นแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งการซื้อแบบออนไลน์เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้วแหละนะครับเนาะสำหรับข้อสังเกตว่าเซลล์ท่านนั้นมีตัวตนจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ก็ให้ไล่ดูว่าเฮ้ยเขาบอกชื่อเสียงเรียงนามเขาทั้งหมดไหมนะครับเขาอยู่ที่ไหนประจำอยู่ที่ศูนย์ไหนอยู่ที่จังหวัดอะไรนะครับ รวมไปถึงเข้าไปดูในเพจของเขานะครับ เพจในเขาใน YouTube ของเขานะครับว่าเฮ้ยเขามีตัวตนอยู่จริงไหมเขามีการ อัปเดตในเรื่องของคลิปอัปเดตในเรื่องของเพจอยู่เรื่อยๆ หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตข้อที่1นะครับ ดูว่าเขามีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่านะครับ ส่วนข้อที่2นะครับ ข้อถัดมาข้อนี้ก็สำคัญนะครับสำคัญไม่แพ้กันนะครับ อันนี้เป็นมันอาจจะแหวกแนวหน่อยนะ แต่ขวัญชัยใช้วิธีนี้แหละในการซื้อของออนไลน์นะครับ กรณีที่ขวัญชัยต้องการที่จะซื้อของออนไลน์เนาะ คือขวัญชัยจะสมมุติว่าเราซื้อผ่านเพจใช่ไหมครับ ขวัญชัยจะสังเกตดูนะ สังเกตดูว่าความเคลื่อนไหวของเพจของเขาเป็นอย่างไรนะครับ ถามว่าทำไมการดูความเคลื่อนไหวของเพจเขา หรือแม้แต่ช่องทางในการอัปโหลดคลิปวิดีโอเขาเนี่ยเป็นอย่างไรทำไมถึงสามารถที่จะ คัดกรองเซลล์ทิปหรือว่าเซลล์ตัวจริงได้นะ ให้ลองนึกภาพตามแล้วกันนะครับ ถ้าในกรณีที่เราเข้าไปในเพจใช่ไหมครับ เพจที่ ไม่รู้แหละมีแต่รูปภาพรถสวยๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดแบบเนี้ย ใครก็ทำได้นะครับบอกเลยว่าใครก็ทำได้นะครับดึงภาพจากอู่มาใส่ตัวหนังสือก็ทำได้แล้วนะครับแต่ในกระบวนการในขั้นตอนการซื้อขายรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงเนี่ยครับไล่ตั้งแต่หนึ่งเลยจองกันนะครับจองเสร็จตัดรถเข้าอู่นะครับตัดรถเข้าอู่อัปเดตรถที่อยู่ในอู่หลังจากส่งมอบเสร็จเป็นเรื่องของอะไรล่ะเรื่องของการดำเนินการไฟแนนซ์ประกอบการคือขั้นตอนนะครับมันมีเยอะมากเลยนะครับแล้วเราคิดว่าเซลล์ท่านนั้นนะครับ ถ้าเขามี story เยอะขนาดนี้เขามีเรื่องราวเยอะขนาดนี้เนี่ยเขาจะโพสต์ลงไหมนะครับให้เราสังเกตดูว่านอกเหนือจากที่เขาโพสต์โปรโมชั่นภาพรถสวยๆเนี่ยเขามีอะไรอัปเดตลักษณะนี้หรือเปล่านะครับเฮ้ยมีการส่งมอบรถหรือเปล่านะครับมีการถ่ายรูปรถกับ เซลล์หรือเปล่ามีการถ่ายรูปกับ ลูกค้าหรือเปล่ามีการอัปเดตเรื่องของทะเบียนมีการอัปเดตเรื่องของ รถที่อยู่ในอู่หรือเปล่านะครับอันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับสามารถที่จะดูได้ว่าอ๋อเพจนี้เนี่ยเฮ้ยมีความน่าเชื่อถือจริงๆนะครับเข้าขายจริงๆนะครับ ส่วนข้อที่3นะเป็นข้อสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าน่าจะสำคัญที่สุดในบรรดา3ข้อสังเกตทั้งหมดเลยนะครับคือเรื่องของการโอนเงินนะครับตรงนี้เนี่ยโคตรจะสำคัญเลยนะครับนอกจากเราดูแล้วว่าเฮ้ยเขามีตัวตนอยู่จริงนะครับเพจมีการอัปเดตอยู่จริงนะครับมีความเคลื่อนไหวอยู่เป็นปัจจุบันเนาะ ในจังหวะที่เราต้องการที่จะโอนจองรถนะครับไม่ว่าจะเป็นการโอนจองรถการโอนตัดรถเข้าอู่นะครับอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของธุรกรรมทางการเงินนะครับให้สังเกตว่า เขาหรือว่าเซลล์ท่านนั้นนะครับให้โอนเงินไปที่บัญชีไหนนะครับ นะยกตัวอย่างเช่นขวัญชัยอยู่อีซูซุคิงยนต์ใช่ไหมครับเลขบัญชีที่จะต้องโอนเงินจองโอนเงินมัดจำตัดรถเข้าอู่ ก็ต้องเข้าคิงยนต์นะครับอันเนี้ยเป็นข้อสังเกตง่ายๆเลยถ้าเมื่อไรก็ตามที่เราเจอเซลล์บางท่านที่บอกว่าเฮ้ย โอนเข้าบัญชีส่วนตัวหรือว่ามันไม่ใช่เป็นชื่อบริษัทมันไม่ใช่เป็นชื่อหจก.เนี่ยแบบเนี้ยเราต้องตั้งข้อสังเกตกันว่าเฮ้ยเงินก้อนนี้เนี่ยมันจะวิ่งไปไหนนะครับให้ถามกับทางเซลล์โดยตรงเลยนะครับว่าเฮ้ยมันจะวิ่งไปไหนนะครับแต่ถ้าในกรณีที่ ถ้าถามว่ามันมีการโอนเงินนอกเหนือจาก บัญชีของบริษัทไหมอันนี้ขวัญชัยบอกนะว่ามันมีอยู่จริงนะครับถ้าถามว่าทำไมมันถึงมันมีอยู่จริงนะครับยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้ถ้าเมื่อไรก็ตามนะครับที่เรามีการสั่งแต่งเพิ่มหรือว่าอะไรเพิ่มกับทางอู่นะแบบนั้นนะจะเป็นการจ่ายเงินตรงเข้าอู่นะครับแต่ว่าการจ่ายเงินตรงเข้าอู่เนี่ย ให้ดูว่าของที่เราจะได้รับครับยกตัวอย่างเช่นรถเสร็จค่อยจ่ายได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับอย่างน้อยเราก็เห็นของเราก่อนใช่ไหมครับ เพราะว่าอู่พวกนี้จะมีเครดิตอยู่แล้วนะครับจะมีเครดิตกับทางบริษัทอยู่แล้วนะครับข้อ3เนี่ยสำคัญนะครับในเรื่องของการโอนเงินเข้า จองเข้าตัดรถนะครับดูว่าเขาให้โอนเข้าที่ไหนนะครับ เนี่ยก็จะเป็น 3 ข้อนะที่ขวัญชัยเอามาฝากนะครับ ในเรื่องของให้สังเกตว่าเซลล์ที่เราจะจองรถด้วยนะครับ เป็นเซลล์ตัวจริงหรือว่าเซลล์ทิพย์นะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับ ก็ ถ้าใครสนใจนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยในเรื่องของรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะ ติดต่อสอบถามขวัญชัยได้นะครับ ขวัญชัยย้ำอีกครั้งนะ ขวัญชัยอยู่ที่ Isuzu Kingyont สาขาพิมายโคราชบ้านเรานะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ